สวัสดีค่ะ KK Kanchana789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้ KK พาเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้ะ นะคะ วันนี้ มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ KK ก็จะ ค่อยๆเทนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ทำมาจากบ้านค่ะเพื่อนๆวันนี้ KK ก็มาทำงานนะคะ แล้วก็จะต้องนะคะเตรียมอาหารมาจากบ้านเพื่อ มา รับประทานนะคะ ตอนเที่ยงที่ทำงาน อาหารมื้อนี้นะคะจะกินถึงตอนเย็นเลยค่ะเพื่อนๆก็จะ รับประทานเป็นช่วงอาหารเย็นด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆน่ากินไหมไก่ผัดเม็ดมะม่วงของ KK นะคะเพื่อนๆอร่อยมากมายนะคะ ทำเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ มานั่งกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆน้ำก็พร้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องนะคะมีน้ำเปล่าเคเดินไปเอาน้ำเปล่าก่อนนะคะเพื่อนๆจะ น้ำ ไม่ได้เอามา จะต้องเดินไปเอาน้ำเปล่าอ๋อในตู้เย็นก็มีน้ำเปล่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเพื่อนๆกินกันเลยนะคะ วันนี้ไก่ ผัดขิงนะคะเพื่อนๆไก่ผัดขิงเคเคก็จะ ใส่นะคะพริกจินดาสีแดงด้วย แล้วก็พริกหยวกด้วยนะคะเพื่อนๆพริกหยวก2ดอก พริกจินดา5ดอกนะเพื่อนแล้วก็ อกไก่ชิ้นหนึ่ง ราคา25 บาทนะคะจานนี้นะคะ จานนี้ไม่เกิน50 บาท เพราะว่า ไก่สดนะอกไก่สดชิ้นหนึ่ง25 บาทเพื่อนๆพริกหยวก2ดอกก็10 บาทนะแล้วก็พริกจินดาอีก5 บาท นะจานนี้ไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆเพราะเคเคก็คือน้ำมันหอยนะคะบวกค่าน้ำมันหอยนะคะสรุปแล้ว50 บาท เพื่อนๆได้จานใหญ่กินได้2มื้อเราคนเดียวนะเราทานคนเดียวเรากินได้2มื้อค่ะเพื่อนๆรสชาติอร่อยอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเคเคก็ ช้อนมาคำเดียวเพื่อน เพราะว่าเรามาทำงาน เดี๋ยวลองชิมนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากค่ะ เคเคเป็นคนที่ ทำกับข้าวอร่อยค่ะเพื่อนเพราะเปิดร้านขาย อาหารตามไม่ใช่ตามสั่งเปิดร้านขายอาหาร มาแล้วนะคะอาหารหลายอย่างทำได้มาทุกอย่างค่ะเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบในการทำอาหาร เพื่อนๆเดี๋ยวมากินกันเลยนะ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆขยับ วันนี้เป็นอาหารเที่ยง วันจันทร์ ไม่เปลืองข้าว ข้าวร้อนๆยังอุ่นอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ หุงมาจากบ้าน นะเคก็จะต้องวาง ข้าวหอมมะลิ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นะ ช่วงนี้ทำไมเคเคต้องเลือกมาทำเมนูไก่ผัดขิงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ภูเก็ตตอนนี้มีโรคระบาด โรคติดต่อร้ายแรงคนเป็นกันเยอะแล้วเพื่อน เคเคก็เลยนะคะ ซื้อขิงมาแล้วก็ใส่พริกนะคะพริกหยวกพริกจินดานะคะ แล้วเคเคก็ใส่ เครื่องต้มยำของ มาม่าลงไปด้วยค่ะเป็นน้ำพริกเผานะคะนิดหน่อย สับ อร่อยมากค่ะ ทำกับข้าวเก่งมากเลยเคเคเนี่ย เป็นคนที่ทำกับข้าวขายได้นะคะเพื่อน ข้าวคำโตๆ พริกจินดาก็เผ็ดเหมือนกัน ไก่ผัดขิง มีขิง อร่อยมากๆ เผ็ดด้วยนะครับพริกจินดา เดี๋ยวนี้ ช่อง KK Kanchana789 Channel ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเล เพราะว่า เหตุผล 1ทำงานประจำเป็นเซลล์ขายภาพเขียนที่อาร์ตแกลเลอรี่ ข้อ2ไม่สามารถที่จะออกไปตากแดด ได้เพราะว่า เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันตากแดดไม่ได้ค่ะเพื่อน แล้วก็ การ ทำอาหาร เป็นพาร์ทไทม์นะคะทำ YouTube เป็นพาร์ทไทม์ทำอาหารเป็นพาร์ทไทม์ มีงานประจำก็คือเป็นเซลล์ขายภาพเขียนในอาร์ตแกลเลอรี่นะคะ เป็นสังเกตดูภาพเขียนด้านหลัง KK เป็นภาพเขียน สีน้ำมัน มาจากประเทศเวียดนามนะคะ ศิลปินมีชื่อ ดังระดับโลก ภาพนี้เขาขายเป็นหลักแสน หลักแสนบาท ต้องการให้เพื่อนๆเห็นกับข้าวชัดเจน ว่ามันอร่อยยังไงเพื่อนๆ กับข้าว ของเคเคนะคะ ทำเองนะเพื่อนๆจานนี้ ใช้ มูลค่าในการลงทุน50 บาท แล้วไก่นะเพื่อนๆเยอะมาก อกไก่ชิ้นหนึ่ง25 บาทซื้อมาจากซุปเปอร์ชิป เพื่อนๆหา ไก่ผัดขิงนะจาน50 บาท เท่ากับจานนี้หาไม่ได้อีกแล้ว เพื่อนๆไปต่างประเทศเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะไปหาไก่ ผัดขิงจานละ50 บาทได้ ในประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นนะคะที่ จะ ถูกมากๆนะคะขนาดนี้ และต้องทำกินเองด้วยนะคะเพื่อน เคเคก็จะต้อง กินขิงเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้ต้องการความสมุนไพรนะคะ herb and spice จาก ขิงนะคะ ขิงนี้ก็ไม่ได้ซื้อที่เขาหั่นแล้วนะคะเพื่อน ซื้อมาหั่นเอง ข้าว อาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ที่ผ่านมา ทานยำเยอะเกิน ปกติเคยจะไม่กินไก่ผัดขิงของ ตามร้านข้างนอกนะคะข้าวแกงเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เขาใส่น้ำมันก็ใส่หนังไก่ลงไปเยอะ แต่ของเคเคนะไม่ได้ใส่น้ำมันพืชเลยจ้ะเพื่อนๆ ใช้หนังไก่นิดเดียวเอง ใช้หนังไก่แค่ชิ้นเดียวเพื่อที่จะให้เป็นน้ำมัน เวลาเราเจียวกระเทียม ก่อนที่เราจะนำไก่ลงไปผัด เราต้องเจียวกระเทียมให้หอม ก็คือชอบทาน ที่มีขิงเยอะ ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าที่คอของเคเคจะมีเสลดตอนช่วงเช้า ก็เลยต้องทานขิงของร้อนๆค่ะเพื่อนแล้วก็พริกหยวกเน้นพริกหยวกนะขิง แล้วก็กระชาย ทานข้าวเที่ยงเราก็ทานตามปกติ พริกหยวกขิง สีสวยไก่ผัดขิงเพื่อนๆสีไม่จืดจนเกินไปแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปนะคะ เพราะว่า สังเกตดูน้ำนะคะแล้วก็ไม่ดำจนเกินไป เราต้อง ให้พี่น้องเห็นรายละเอียดนะคะให้ ชัดเจนไม่ว่าจะเป็น ชิ้นไก่นะคะ หั่นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นสีสัน พริกจินดา ไม่ว่าจะเป็น ขิงนะคะเพื่อนๆก็สามารถมองเห็นชัดเจน เพราะว่าเคเคไม่อยากใส่ให้เป็นสีดำเข้มเกินเพราะว่าเดี๋ยว จะไม่สามารถมองเห็นขิงได้นะคะว่าเพราะว่าขิง มีสีเหลือง เนี่ยค่ะเพื่อน อาหารมื้อนี้มีประโยชน์มากๆนะคะตรงที่ขิง เพราะว่าช่วงนี้ที่ภูเก็ตนะคะมีพายุฝน ตกลงมาอย่างหนักเมื่อวาน เคเคก็ เกรงว่า จะเป็นหวัดแล้วทีนี้ถ้าหากเป็นหวัดแล้วมันจะพานให้เป็น อย่างอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเคเคก็ เลยต้องกินนะยาแก้ไข้ดักไว้ก่อนเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมา วันซืนมีอาการไอตอนตี 3แต่พอหลังจากที่เคเคได้ต้ม กระชายสดนะ ต้มกระชายสดกับขมิ้นสดนะ ดื่มเอาแต่น้ำ ปรากฏว่า <coughs> อาการหวัด หายนะคะเพื่อน ก่อนที่นะเขาจะนำพาให้เราไปเป็น โรคอย่างอื่นเราก็ไม่เป็นใช่ไหมเราก็จะต้อง ทานยาแก้ไข้2 เม็ดนะเมื่อวาน ล่วงหน้า เช้าเที่ยงเย็นไปเลยแล้วก็ ทำให้ อาการเสลดนะไม่ค่อยมีนะคะเมื่อเช้าก็หายไปแล้วก็ เคเคก็ ทานกับข้าว ทำเองก็ทำไก่ ผัดขิงนะคะเพื่อนๆอร่อยมาก อย่าลืมว่าอาหารจานนี้นะคะเคเคเก็บไว้กินตอนเย็นด้วย เพราะเคเคทำงาน เริ่มเวลา 10:30 ถึง 1 ทุ่มเพราะฉะนั้นเคเคจะ ต้องทานอาหารเย็นที่ทำงานกับอาหารเที่ยง อาหารเช้าที่หอพัก เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันอังคารเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้าน ที่ในเมืองค่ะ เพื่อนๆทานด้วยกันนะคะ ทานไก่นะคะไก่ผัดขิง ไก่เราชิ้นใหญ่ ไม่มีแม้กระทั่งไก่นี่ไม่มี แม้กระทั่งน้ำมันนะคะหนังก็ไม่มีเพื่อนๆเพราะว่าเราจะต้องไม่กินหนัง ถ้าไก่ย่างเคเคก็กิน บ้าง แต่ถ้าเป็นกับข้าวเคจะไม่กินหนังไก่เพราะว่าหนังไก่ที่เขาเลี้ยงจะ มีสารพิษนะคะเพื่อนไก่บ้านจะไม่มีสารพิษ ร้อนท้องมากเลยค่ะเพราะว่ากินขิงไปเยอะ เพื่อน เคเคก็จะต้องนะ ตักข้าวมาช้อนหนึ่ง แล้วก็ จะต้องนะคะ นำชิ้นไก่ แบบนี้นะเพื่อนเป็นข้าวไป ท้องร้อนมาก ขิงลงไปอยู่ในกระเพาะเยอะ ดื่มน้ำก่อน ร้อนพุง น้ำเปล่า แว่นตาอยู่ไหน ร้อนท้องเพื่อนๆร้อนลำไส้ขิงเต็มเลย กินเยอะมากก็ไม่ได้นะคะขิงเพราะว่าจะร้อนเกิน ทำให้ลำไส้ เคยเขาจะกินข้าวนะคะครึ่ง ถ้วยแล้วก็กับข้าวครึ่งถ้วย เพราะจะต้องเหลือ อย่างละครึ่งไว้ทานเป็นอาหารเย็นอีกนะคะเพื่อน เพราะเคเคมาทำงาน เคเคต้องทานข้าวแบบนี้นะคะเพื่อน เพราะว่าเราเป็นคนรอบคอบ รอบคอบเราต้องแบ่งมีการจัดสรรปันส่วนให้มันลงตัว เราจะกินทีเดียวหมดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับให้เรากินทีเดียวหมดใช่ไหมคะ กินข้าวเที่ยงอร่อยๆนะคะมาชวนเพื่อนๆกิน เพื่อนๆคะคลิปนี้เคเคต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการรับชม นะเพื่อนๆนี่คือ ส่วนที่เคเคทานไปนะคะครึ่งจาน นะคะ ส่วนที่หายไปครึ่งจานแล้วก็ นี่คือครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือไว้กินตอนเย็นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคนฉลาดเราไม่จำเป็นต้องทำกับข้าวเยอะแยะ บ๊ายบายขอให้มีความสุขกับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ